เปิดภาพญิ๋งญิ๋ง ศรุชา รถอัดกำแพงยางด้วยความเร็วค่อนข้างสูง อีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถญิ๋งญิ๋ง ศรุชาเพชรโรจน์ที่นอกจากเธอนั้นจะมีผลงานโดดเด่นมากมายบนจอแก้วและความสามารถในเรื่องการแข่งรถอีกด้วย โดยเรานั้นจะเห็นว่าเธออัปเดตภาพลงสนามแข่งบ่อยครั้ง อย่างล่าสุดเธอโพสต์ภาพเซ็ตรถที่ใช้แข่งยับเยินด้านหน้าพร้อมเล่าเหตุการณ์สุดระทึกว่าเปิดประสบการณ์สุดทางตรงอัดเข้ากับกำแพงยางรถด้วยความเร็วค่อนข้างสูงเพราะมีเหตุขัดข้องนิดหน่อย ถ้าเป็นกำแพงเพียวๆก็น่าจะมีสะดุ้ง แต่ต้องขอบคุณพี่ๆทีมช่างกู้กลับให้ทันลงเวลาแข่งประมาณ สาม ชั่วโมง ถามว่าเจ็บไหมได้รอยช้ำที่เข่าและแผลที่คอเล็กน้อย เพราะ เบลต์กระชากตอนชน ทุกอย่างปลอดภัยดีค่ะ สบายมากๆ จิ๊บๆ และแน่นอนค่ะ แม้ได้เห็นภาพนี้พร้อมกับทุกคนค่ะ เราได้เห็นว่าสนุกไม่ดราม่ากันนะคะทุกคนท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจล้นหลาม ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม